ค่ะทางทีมแพทย์จากทหารค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ได้มีการลงพื้นที่พูดคุยแล้วก็ประเมินสภาพจิตใจของกำลังพลที่กลับจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจากการประเมินสภาพจิตใจส่วนใหญ่มีกำลังใจที่ดีค่ะ ทีมแพทย์ MM Cat ลงพื้นที่พูดคุยกับกำลังพลภายในค่ายวีรวัฒน์โยธินมณฑลทหารบกที่ 25 จังหวัดสุรินทร์เพื่อประเมินสภาพจิตใจหรือว่าปัจจัยเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อกำลังพลเพื่อให้สามารถแก้ไขและก็เข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะคะปัญหาส่วนใหญ่ที่กำลังพลสะท้อนเป็นเรื่องของความเครียดสะสมเกิดจากการปฏิบัติภารกิจแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังมีกำลังใจที่ดีเนื่องจากได้รับการสื่อสารจากเพื่อนทหารผู้บังคับบัญชารวมไปถึงประชาชนชาวไทยที่ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะโรงพยาบาลค่ายนะคะที่อยู่ตามแนวชายแดนนะคะก็ได้ออกมานะคะประเมินสุขภาพจิตของกำลังพลตามแนวชายแดนนะคะก็เป็นทีม MMCAT นะคะของ กองทัพภาคที่2นะคะแล้วก็ของกรมแพทย์ทหารบกนะคะก็ร่วมกันนะคะเพื่อที่จะได้ ร่วมดูแลนะคะทางด้าน จิตใจนะคะของกำลังพลตามแนวชายแดนนะคะหลังจากการปะทะนะคะก็โดยรวมนะคะก็กำลังพลตอนนี้นะคะก็มีกำลังใจที่ดีนะคะก็ได้รับกำลังใจนะคะจากทั้งเพื่อนๆทหารด้วยกันนะคะทั้งผู้บังคับบัญชาแล้วก็จากประชาชนนะคะที่ได้ส่งกำลังใจมาให้กับทหารตามแนวชายแดนค่ะ
ภารกิจในการดำเนินงานของทีมแพทย์ทหารถือว่าเป็นมาตรการดูแลกำลังพลใน 3 ระยะนะคะทั้งการเตรียมความพร้อมก่อนลงพื้นที่ระหว่างปฏิบัติภารกิจแล้วก็หลังเสร็จสิ้นภารกิจโดยเฉพาะในกรณีที่มีกำลังพลบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียโดยทางทีมแพทย์ทหารจะเข้าไปดูแลสภาพจิตใจทั้งผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยด้วยนะคะขณะเดียวกันก็จะมีการตรวจสุขภาพซ้ำเพื่อประเมินผลกระทบจากการที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ดำเนินการฟื้นฟูทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจเพื่อป้องกันภาวะเครียดหรือว่าบาดแผลทางใจจากประสบการณ์ที่ผ่านมาโดยถ้าหากว่าพบว่ากำลังพลอยู่ในสภาวะเครียดสูงทีมแพทย์ก็จะส่งตัวเข้าสู่กระบวนการรักษาเยียวยาสภาพจิตใจในทันทีเพื่อฟื้นฟูสุขภาพของกำลังพลให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วนะคะซึ่งการประเมินเนี่ยบอกว่าจะแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มสีเขียวเสี่ยงต่ำกลุ่มสีเหลืองเสี่ยงปานกลางแล้วก็กลุ่มสีแดงเสี่ยงสูงนะคะถ้ากำลังพลอยู่ในกลุ่มสีแดงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีมแพทย์ก็จะส่งตัวเข้าสู่กระบวนการรักษาและเยียวยาสภาพจิตใจในทันทีนะคะ
ครับเรื่องของกำลังใจของกำลังพลนี่มีความสำคัญมากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าทำงานแนวหน้ามีภาวะเรื่องของความเครียดค่อนข้างสูงฉะนั้นการที่จะต้องเข้าไปพูดคุยการที่จะต้องเข้าไปประเมินเป็นระยะระยะเนี่ยก็มีความสำคัญด้วยเหมือนกันนะครับ